โครงการน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ ร้อยไทยจากอดีตสู่ปัจจุบันนะคะ เริ่มเดินทางกันวันที่ แปด กันยายนเลยค่ะ ถึงแม้จะเป็นเวลาตีห้าครึ่งนะคะ แต่เด็กๆก็มีความสนุกสนานตื่นเต้นนะคะ กับการจะเดินทางไปรับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ต่อไปผอ.ชัญญาภักดิ์หินน้อยนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลิพรก็พูดคุยกับเด็กๆเล็กๆน้อยๆค่ะ
อ่ะ เราจะทำกิจกรรมเป็นกลุ่มเป็นครอบครัวนะคะ ก็คือแม่หรือพ่อกับลูกอีกสามคนนะคะ สามเอาของเธอสี่คนเหรอ
เดินทางมาได้สักพักเราก็ถึงจังหวัดชุมพรนะคะ เข้าศึกษาดูงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และเข้าชมพิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาชาวบ้านที่โรงเรียนสวนศรีวิทยาจังหวัดชุมพรค่ะ ทางโรงเรียนสวนศรีวิทยานะคะ ก็ได้ต้อนรับคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนบ้านลิพรเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ผู้ช่วยด้วยนะคะ แล้วก็ในการศึกษาดูงานครั้งนี้ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ในการต้อนรับอย่างอบอุ่นประทับใจตั้งแต่
ทางโรงเรียนสวนศรีวิทยาได้นำเสนอระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และพิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียนและคนทั่วไปที่สนใจวิถีวัฒนธรรมของชาวหลังสวน และจัดแสดงประเพณีสำคัญของชาวหลังสวนก็คือ การแข่งเรือยาวที่ชื่อว่าขึ้นโขนชิงธง และข้าวของเครื่องใช้พื้นบ้านอื่นๆของชาวหลังสวนที่เป็นวัฒนธรรมการเกษตรและการประมงนั่นเองค่ะ วันที่ เก้า กันยายน นักเรียนและครูที่นับถือศาสนาพุทธเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ คุณธรรมจริยธรรม ณ ศูนย์พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนจังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ ต่อไปเด็กๆได้เดินทางศึกษาการคมนาคมในเมืองหลวงและสนามบินดอนเมืองค่ะ
โอเค
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกค่ะ อ๋อสนุกไหมเซีย ไปค่ะ ดอนเมืองแล้วค่ะ ดอนเมือง
ตามคลิปเลยค่ะ ถึงแม้ว่าสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจ แต่เด็กๆได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ควบคู่กับความสนุกสนานได้อย่างเต็มที่ วันที่ สิบ กันยายน วิทยากรพาชมสถานที่และบรรยายให้ความรู้ ณ ศูนย์พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนจังหวัดปทุมธานีค่ะ ลำดับแรกนะคะ ท่านวิทยากรจะนำนักเรียนและครูที่นับถือศาสนาพุทธเข้าไปในอุโบสถเพื่อทำการกราบไหว้พระนั่นเองค่ะ เมื่อไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านวิทยากรจะนำนักเรียนและครูเยี่ยมชมสถานที่สำคัญต่างๆภายในศูนย์พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนค่ะ
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
เสร็จสิ้นภารกิจจากศูนย์พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ก็ออกเดินทางกันต่อสู่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า อพวช นั่นเองค่ะ ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์จัดแสดงเรื่องของวิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี คณิตศาสตร์ ภูมิศาสตร์ ภูมิปัญญาไทย และเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน ซึ่งจัดแสดงแยกตามชั้นต่างๆ ผ่านแบบจำลองอาคารและข้อมูลที่หลากหลาย พร้อมแสดงประวัตินักวิทยาศาสตร์รุ่นบุกเบิก รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการแก่ผู้เข้าชมอีกด้วย เรียกได้ว่าการเข้าชมพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติในวันนี้ครบครันกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ยังมีอาคารอื่น ๆ ที่ให้เข้าเยี่ยมชม มีทั้งพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา และพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ เป็นอาคารทรงลูกบาศก์สามลูกพิงกันอย่างสมดุล ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของพิพิธภัณฑ์ เป็นที่มาของชื่อเรียกตึกลูกเต๋านั่นเองค่ะ
Stunner, hitting home runs like a baseball.
เวลาบ่ายโมง เข้าชมและร่วมกิจกรรมณ มหัศจรรย์ความรู้กับวิทยาศาสตร์สวนสนุก ซึ่งบรรยากาศความสนุกสนานเป็นอย่างไร ทุกท่านสามารถชมคลิปได้เลยค่ะ
Glowing so bright, I'm going solar. I'm riding high and it just goes up. Loving what I do, and I know nothing gets me down, 'cause I can turn it round like wanna have a party, let it all hang out.
วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ออกเดินทางสู่สถาปัตยกรรมจตุรมุขของไทย ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนั่นเองค่ะ ท่านวิทยากรนะคะ จะนำนักเรียนและคณะครูนะคะ เยี่ยมชมภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างพระบรมราชวัง ประเพณีการสร้างวัดภายในเขตพระราชวังนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย และวัดศรีสรรเพชญในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งวัดนะคะจะมีความแตกต่างจากวัดทั่วไปคือ ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา เป็นวัดสำหรับพระมหากษัตริย์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆ ตามโบราณราชประเพณีค่ะ ซึ่งทำให้สถาปัตยกรรมต่างๆที่เราได้ชมนะคะ เป็นการก่อสร้างจากดั้งเดิม ซึ่งมีความปราณีต มีเอกลักษณ์และตระการตามากเลยทีเดียวค่ะ ช่วงบ่ายเดินทางกันต่อสู่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เข้าชมพระรามราชนิเวศน์วังบ้านปืนของรห้า ซึ่งเป็นประทับแปรพระราชฐานที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อเสด็จประพาสที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เวลา สิบห้านาฬิกา เข้าศึกษาดูงานโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ณ โรงเรียนตโนดหลวงวิทยาจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบของโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ วันที่ สิบสอง กันยายน เข้าชมสถาปัตยกรรมโบสถ์ไม้ตาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นโบสถ์ไม้ตาลแห่งเดียวของโลก ซึ่งใช้ไม้ตาลมากกว่า หนึ่งหมื่น ต้น ใช้เวลาสร้างถึง เจ็ด ปี ภายในอุโบสถยังมีพระพุทธรูปองค์สำคัญที่เป็นที่เคารพศรัทธาคือหลวงปู่ไส เวลาบ่ายโมง แวะชมอุทยานราชภัฏจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทยอีกที่หนึ่งเลยค่ะ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึงจังหวัดภูเก็ตโดยสวัสดิภาพ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านลิพร คุณอรุณพร ตันวิวัฒนกุล สนับสนุนทุนการศึกษาจำนวน หนึ่งแสน บาท คุณวีรพันธ์ จักรไพศาล สนับสนุนทุนการศึกษาจำนวน ห้าหมื่น บาท และขอขอบคุณ นายกิตติศักดิ์ โสตรักษา สมาชิกสภาเทศบาลตำบลศรีสุนทรค่ะ